วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีด Kershaw Emerson มาลับคมแล้วก็แก้อาการล็อกไม่สุดนะครับผมตัวนี้ใบมีดค่อนข้างโทรมนะแล้วก็โดยรวม frame ก็ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักนะครับผมใบมีดตัว weft หักนะนะครับผมมีสนิมขังตรง checker นะครับผมชึบมาดูใบมีดกันใบมีดก็เหมือนผ่านการบูรณะมาแล้วครั้งหนึ่งนะส่วนโคนสตาร์ทมาค่อนข้าง burn นิดนึงนะนี่ฮะจุดสตาร์ทค่อนข้าง burn นิดนึงเดี๋ยวแก้ไขให้ครับผมให้มัน smooth ขึ้นนะใบมีดโดยรวมยังสวยอยู่นะครับผมนี่ฮะก็แกะ frame ออกมานะแกะ frame ออกมาแก้อาการล็อกไม่สุดนะครับผมก็เดี๋ยวทำความสะอาดด้วยนะครับผมเนี่ยสนิมคึบเลยนะครับผมนะก็หลังจากที่ทำความสะอาดนะเอาคราบสนิมออกให้นะครับผมแล้วก็ ปัดรอยขนแมวเพิ่มขึ้นให้มันสวยขึ้นนะครับผมทำรอยซาตินให้นะเท่าที่ทำได้นะใบมีดกลับมาประกอบแล้วใสสวยนะรอยรอยสตาร์ทการลับคมนะครับผมตรงส่วนโคนนะฮะทำให้มัน smooth ขึ้นครับผมเนี่ยฮะดูดูดีสวยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม แนวละเอียดสวยงามใบสวยรอยขนแมวไม่มีแล้วนะนะครับผมใบใสปิ๊งเลยนะครับผมเนี่ยฮะเนี่ยปรับ balance คมฝั่งนี้ให้ใหม่นะนะครับเนี่ยปรับเรียบขึ้นนะแนวโคนสวยสุดเลย ส่วน weft ที่หักก็ขัดเงานะแล้วก็ ขัดรอยหยักๆที่มันหักไปแล้วนะครับผมเนี่ยฮะก็ smooth ขึ้นสวยขึ้นนะไม่บาดมือนะครับผม frame นะครับขัดให้มันใสขึ้นนะขัดผิวให้มันใสขึ้นมีซาตินเพิ่มขึ้นความคมกดกระดาษสบายๆหวานเจี๊ยบนะครับผม โอ้สุดๆเลยนะเล่มนี้นะครับผมอีกอีกทีนึงนะฟันฟันกระดาษเลยขาดของขาดสองท่อนสบายๆสุดยอด ความฝันไม่เคยเกี่ยงกับความยากลำบากถ้าใจเราไม่ยอมแพ้